สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงบูนี้ บ้าฟางนะครับ
Minimurrah farm ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เป็นฟาร์มอ่าฟาร์มอะไรนะลูกฟาร์มนมควายใช่ไหมครับลูก
ครับ
ข้างในก็จะมีกิจกรรมนะครับ เป็นเวิร์กช็อปไม่ว่าจะจัดสวนถาดนะฮะ หรือทำพิซซ่า หรือว่าจะเก็บไข่เป็ดโอ้โหมีเยอะเลยครับ สามารถศึกษาได้ทางเพจก็เลยใช่ไหมครับ
เก็บไข่เป็ดครับ
ใช่ครับ วันนี้โรคุเลยจะพาเพื่อนๆมาดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราต้องไปเก็บไข่เป็ดกับทำพิซซ่าครับ
โอ้อาจจะยังไม่รู้ลูกเพราะว่าเรามาเย็นแล้วเหมือนเดิมลูก ดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคปะเราเข้าไปดูกันครับปะ
เอ้ย
น้องหัวเราะ
แม่ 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 อันนี้เป็นกรงของแรบบิทนะครับ
โอ้ rabbit ไปดูกันปะ
กา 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 กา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  นี่ไงครับหมูแคะที่ป๊าป๊าชอบนะครับ
โอ้ครับ
เขาเรียกว่าหมูแคะครับ
แค่อะไร
เออหมูแคะครับ
แค่อะไร
หมูครับ
ครับ
หมูแล้วก็แคะ
ครับ แค่อะไร
ไปดูกันต่อนะครับ
ครับ
โอ้
เออ บอกว่าที่ Murrah Mini Farm นี่ครับก็จะมีตะกี้นี้ไปดูก็จะมี เป็ดใช่ไหมครับเป็ดเยอะมากเลย เพราะว่าเขามีกิจกรรมให้เก็บไข่เป็ดไปทำไข่เค็มด้วยใช่ไหมครับลูก ครับ แล้วก็มีควายเพราะที่นี่หลักๆเลยเขาเน้นเลยฮะ คือ นมนมนมควายใช่ไหมครับหม่ามี ใช่ไหมครับ ที่นี่เขานมควาย
ใช่ค่ะมีนมควายของมูล่านะคะ เป็นพันธุ์พิเศษด้วย ที่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
อยากทำนมควายอ่ะ
ครับ
ก็อยากทำนมควาย
อ๋อต้องจับมือป๊าป๊าครับ
ไม่ใช่ลูกเขาไม่ได้ทำลูกเขาขายให้เรากินเราก็อยากกินมิวมิวควายไหมล่ะ
โอเค ไปเลยครับ เดินกันต่อไป
จัดสวนถาดครับ แล้วก็ทำสบู่นะครับ
อืม
อ่ะแล้วพี่เราก็ไปหา
แล้วก็ถัดไปจะเป็นกิจกรรมทำไข่เค็มครับ
โอ
หนูสนใจอะไรเอ่ย
้
สนสนอยากสน
เอ่อจัดสวนได้ทั้งครอบครัวนะคะ
สนใจทำไอศครีมอยาก
โอ้ทำไอศครีมอยู่ด้านนู้นนะครับ
อยู่ข้างหน้าลูก
ค่ะอยู่ข้างหน้าครับตรงนี้มีแต่ปลูกผักนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่ครู
เป็นแบงผักครับ
อ๋อ ตรงนี้เป็นแปลงผักสวนครัวนะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า
เขามีผักอะไรบ้าง
อันนี้คือใบกระเพรา เนี่ยใบกระเพราที่มันชอบกินที่เนี่ย
อันนี้คือใบกะเพรานะครับ น่าจะเป็นผักที่คุ้นเคยกันนะครับ
อันนี้คือพริกเห็นไหมเล่นพริกไหมลูกนี่ไงเห็นพริกไหมลูกเนี่ย
อืม
ครับน่ากิน
อันไหนครับ
นี่ครับน่ากินมากเลยครับ
น่ากินเหรอครับ ไหนดูซิ
ให้เราคุกกินดีไหมครับ
ลองชิมดู
ไหนไหนครับ
เดี๋ยวรสเดี๋ยวรสเด็ดๆไปให้เพื่อนๆกินกันนะครับ
เพื่อนก็ต้องเผ็ดสิครับ
อร่อยค่ะ
โอ้เราคุกกินเป็นเหรอครับ
อืมนี่คือพริกนะครับนี่ครับพริก
หนูกินเป็นครับกินที่บ้านคุณยายอะ
ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจทำกิจกรรมไข่เค็มที่นี่ก็มีใช่ไหมครับพี่คุ นี่ครับขั้นตอนมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับพอดีตอนนี้นี่ อ่าเรามาเย็นเกินไปครับ อาจจะหมดรอบไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
นี่ไงครับลูก
ก็ให้ดูก่อนนะครับ
ไข่เป็ดนี่ไงลูกพี่ฟุเขาจะไปเก็บในนี้ไง
อยากทำอ่ะอยากทำ
เนี่ยป๊าป๊านี่ไงเป็ดเข้า
นี่ครับลูกไข่เป็ด
อยากทำแล้วเอามากินอ่ะ
บ้านมาแล้วนี่ไงมันเย็นแล้วไงนั่นไงเดินเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยเห็นไหมป๊าป๊า
โอเค
อะไรครับ
เดี๋ยวห้าโมงเป็ดก็จะเดินกลับมาบ้านนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณคร
ครั
บ
คัรับโอ้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวห้าโมงนะครับลูกเดี๋ยวมันจะมีคนสั่นกระดิ่งเป็นเวลาเหมือนให้อาหารเป็ดใช่ไหมครับพอสั่นกระดิ่งปุ๊บเดี๋ยวเป็ดจะเดินมาเป็นแถวเลยเดี๋ยวป๊าป๊ากับโลคูแล้วก็น้องฟุกุจะดักรอนะครับ
บ
เราก็จะไปทำไอติมกันนะครับ
ไหนครับคูปองอยู่ไหนครับ
ไหนคูปองครับคูซื้อแล้วอ๋อนี่คูปองโอเคอ่ะเต็มตัวครับ ไปทำไอติมกันเลยครับ
รู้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 แล้วการทำพิซซ่าแต่เราไม่รู้การทำไอติม
ครับวันนี้ก็อยากจะมาเรียนใช่ไหมครับ
อ๋อ อ่ะไปกันเลยครับ เขียนชื่อโลคูเลย
เฮ้ยอยากนั่ง
ได้ได้ได้
แก้วติดลงบนกล่องได้เลยค่ะ
จะซื้อกันเหรอ
นี่ค่ะคือเราเขียนชื่อตัวเองนะ ติดเลย
ไข่ไก่
น้ำตาลทราย อันนี้จะเป็นนมมูร่านะคะ หรือว่านมควายนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นครีมนมหรือวิปครีมนะคะ ขั้นตอนแรกให้น้องเทไข่ไก่กับน้ำตาลลงในนี้เลยค่ะ อ่า เททั้งสองอย่างลงเลยค่ะ
มาเทไข่ไก่ก่อนนะคะ
ไก่
อ่า
ไข่ไก่ก่อน แล้วก็อะไรคะ
เทน้ำตาลทราย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีให้ไข่ขึ้นฟูเลยค่ะ
ตีเหรอ
ค่ะตีเลยค่ะ ถึงชั้นแล้วนะครับ ที่เอากะละมังที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นเป็นอะไรคะเป็นน้ำแข็งกับเกลือ
ใช่ค่ะเป็นน้ำแข็งกับเกลือเลยค่ะช่วยให้เขาแข็งตัวขอบเขาจะแข็งตัวอยู่ขอบข้างๆถ้วยเราเนี่ยแหละค่ะ เราอาศัยการหมุนนะคะอ่ะช้อนข้างหนึ่งคนไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยนะคะ
โอ้เราคูเก่งนะเนี่ย
เองครับ
เออเราคูเก่งนะเนี่ยทำไอติมก็ได้ ทำพิซซ่าก็เป็น
โอเคครับได้แล้วครับแข็งตัวแล้ว
ทำอะไรอะไรก็ได้
อ่าไหนลองชิมไอติมฝีมือตัวเองซิเป็นยังไง เป็นไงครับ
อร่อย ลูกกินหมดแล้วอร่อยมากเลยครับ
โอ้เลยครับลูกอ่ะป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 ่ะเอาไปทิ้งแล้วก็ไปขอบคุณพี่เขาแล้วเอาไปทิ้งป่ะ
ตอนนี้ เราครัวหาเพื่อนๆมาดูมินิมูบ้าฟางแล้วนะครับ มีเวิร์กช็อปหลาย อะไรนะครับ แต่เราเลือกที่ดีทำไอติมเพราะเราชอบกินไอติมครับถ้าเพื่อนๆอยากมาลองหาข้อมูลดูนะครับ วันนี้เราควรต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่คุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืม